การคิดค้นนวัตกรรมที่สร้างความเสมอภาคและสนับสนุนความหลากหลายทางเพศ มีความสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ในมิติความแตกต่างของเพศ โดยคำนึงถึงความเสมอภาคของทุกเพศในการเข้าถึงคุณภาพชีวิต และโอกาสทางเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงสร้างสังคมที่เปิดกว้างในความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้น โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA ได้รวบรวมนวัตกรรมที่สร้างความเสมอภาคและสนับสนุนความหลากหลายทางเพศจากทั้งไทยและต่างประเทศ ที่สามารถเข้าไปแก้ปัญหาในมิติต่างๆ ใน ห้า เรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นวัตกรรมการเสริมสร้างพลังอำนาจของผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว พลัส ให้มีส่วนร่วมและบทบาทที่สำคัญในองค์กรและการตัดสินใจ หรือนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มทักษะต่างๆ เช่น การส่งเสริมการศึกษา การเตรียมความพร้อมทางอาชีพ และโครงสร้างการบริหารที่เปิดโอกาสให้แก่ผู้หญิงและกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส สอง นวัตกรรมการป้องกันความรุนแรงและอาชญากรรมทางเพศ ตัวอย่างนวัตกรรมที่น่าสนใจ เช่น Be Safe แอปพลิเคชันบนมือถือที่ป้องกันการถูกคุกคามทางเพศ และอันตรายอื่นๆ โดยมีฟีเจอร์ต่างๆ เช่น สามารถติดตามตำแหน่งที่อยู่ด้วย จี พี เอส การตั้งเวลาเพื่อส่งข้อความขอความช่วยเหลือถึงเพื่อน หรือคนในครอบครัว สาม การยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพ สุขภาวะทางเพศ และอนามัยเจริญพันธุ์ โดยเฉพาะการกระจายการเข้าถึงการดูแลสุขภาวะทางเพศ และวัคซีนป้องกันโรค สี่ การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรกับทุกเพศ โดยจะเห็นความพยายามในการออกแบบพื้นที่สาธารณะ และสถาปัตยกรรมที่คำนึงถึงความต้องการและประสิทธิภาพการใช้งานของทุกเพศ การออกแบบโครงสร้างองค์กรที่เป็นมิตรกับทุกเพศ รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีที่สนับสนุนความสามารถ และความสะดวกสบายของทุกเพศ ห้า การเปลี่ยนแปลงบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมและสังคม เพื่อลดอคติทางเพศ จะช่วยเป็นทัศนคติให้คนในสังคมเข้าใจ และยอมรับความแตกต่างของเพศที่มีอยู่ในสังคมมากขึ้น ลดทอนความเชื่อเดิมที่ปิดกั้นโอกาสทางสังคมที่เกี่ยวกับเพศ และเปิดโอกาสให้กับเพศต่างๆ ได้แสดงศักยภาพ และได้ใช้ชีวิตตามแบบที่เขาเป็นอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ